สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกา 2566 ค่ะ วันนี้นะ ได้รู้จักน้องสองคนผู้หญิง น้องซุงค่ะ นะคะ น้องซัมกับน้องซุง ก็เป็นคนน่ารักค่ะนะคะ เขาก็ได้มีโอกาสคุยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นบอกก่อนวันนี้เกิดอุบัติเหตุด้วยแหละ เดินแบบรีบมากแล้วก็รีบหมุนตัวขาไขว้นิดเดียวเอง ตอนนี้ปวดด้วย ปวดมากค่ะ ก็เลยฝากไว้นะคะ สวก็ทำไมคะ ต้องช้าๆค่ะนะคะ อย่ารีบ แต่มันก็ยากเนาะ <laughs> มันก็แบบช้าสุดแล้วของ ก็ต้องช้ากว่านี้ค่ะนะคะค่ะ ก็น้องสองคนนะคะ น้องซัมกับน้องซุงเนี่ยค่ะ เขาก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ อยากจะเล่าให้ฟังว่าพอดีเจอกันได้คุยเรื่องงานนะคะ นิดนึงค่ะ แต่ว่าได้คุยเรื่องธรรมะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ที่ได้คุยเยอะเพราะว่าเขาก็สนใจด้วยนะคะ และเราเองก็สนใจค่ะ ที่อยากจะช่วยเผยแพร่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้ช่วยเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ก็คุยกันถึงเรื่องพระพุทธศาสนาคืออะไร น้องก็ตอบได้นะคะ แต่ว่าสอนว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่สอนอะไรล่ะ ตอบไม่ได้ค่ะ ซึ่งเป็นปกติของคนที่ไม่ได้ศึกษาจะไม่รู้ค่ะ พระพุทธเจ้าสอนอะไร ก็สอนให้เป็นคนดี ไม่ใช่หรอก ใครๆก็สอนได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าก็สอนให้รู้ว่าไม่มีเรา อันนี้สิคะนะคะ แล้วก็ถ้าบอกว่าไม่มีเราอ่ะ ก็ต้องสอนด้วย แล้วไอ้ที่มีเนี่ยคุยกันอยู่ หรือว่าที่พูดอยู่เนี่ยคืออะไร คือใคร อย่างไรนะคะ ก็ได้คุยเรื่องนี้ แล้วก็ได้คุยเรื่องถึงรายละเอียดอ่ะ เห็นอะไรล่ะนะคะ แล้วโกรธดีไหม เกลียดดีไหม ได้พูดถึงเรื่องเกลียดด้วยนะคะ ค่ะ มีคนที่แบบเขาเกลียดเราแล้วเขาก็แกล้งเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เป็นยังไงล่ะ เขาก็บอกว่าก็ต้องโมโห ต้องโกรธ ก็เลยถามกลับไปว่า โมโหดีไหม ไม่ดี แล้วจะทำยังไงล่ะ ใช่ไหมคะ แล้วจะทำใจได้เหรอ เออ มีคำนี้ด้วยค่ะ จะให้ทำใจด้วย ก็เลยบอกว่าไหนลองทำให้ดูหน่อยสิ หรือใครทำได้คะ ช่วยทำให้ดูหน่อยบอกด้วยนะ ทำไม่ได้หรอกค่ะ ทำยังไงทำใจ เป็นไปไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ถ้าเข้าใจอะได้ ถ้าเข้าใจว่าโมโหดีไหม เวลาที่เราโมโหเนี่ยดีไหมคะ ไม่รู้ตัวเลยนะ จริงๆค่ะ ไม่ดีค่ะ โมโหก็คือโกรธ คือความไม่พอใจ ถ้าไม่พอใจนิดหน่อยเราก็ไม่ได้ใช้คำว่าโมโห เราก็บอกว่าทำไมคะ ไม่เป็นไร ไม่พอใจนิดหน่อย บางทีแค่สีหน้าออก <laughs> มีอาการเล็กน้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือลักษณะของความไม่พอใจขุ่นเคืองใจค่ะ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยค่ะ ถ้าไม่พอใจอะไรก็ เปลี่ยนเลยค่ะ ก็ไม่ต้องทำ หรือถ้าโมโหว่าโกรธใคร ถ้าเรารู้ว่าโกรธไม่ดี เราก็จะไม่โกรธค่ะ ความเข้าใจถูกเท่านั้นที่จะหยุดได้ เพราะเวลาที่ไม่ดีเนี่ยคือบาปนะ จริงๆคำเดียวกันค่ะ บาปคือไม่ดีเป็นขณะจิต เท่านั้นเองชั่วขณะนั้นไม่ดีค่ะ แล้วเขาบอกว่าทำยังไงให้คนรักล่ะ ใช่ไหมไม่ให้ เอ้ย โทษค่ะ ทำยังไงที่ไม่ให้คนเกลียด ก็เลยถามกลับไปค่ะว่า เกลียดดีไหม ก็มันก็คือเหมือนกันกับโมโหอะค่ะ ก็ถามว่าเกลียดดีไหม อ่ะก็มันน่าเกลียดอะ ต้องเกลียดอะไรเงี้ยค่ะ ไม่รักหรอกเกลียด นะคะ ถ้าเราจะเกลียดใครสักคนเนี่ย เพราะอะไรคะ เพราะกิเลสของตัวเองค่ะ คือไม่พอใจไง ไม่ชอบคนนี้ก็เกลียดคนนี้ ไม่ชอบการกระทำอย่างนี้ก็ไม่พอใจก็เกลียด ก็เป็นกิเลสของตัวเองนะ ไม่ใช่เกลียดแล้วเป็นคนเป็นโทษกับใคร ก็เป็นโทษกับตัวเองเช่นกันค่ะ ก็คือบาป เอาอีกแล้ว บาปอีกแล้ว แล้วชีวิตจะมีแต่บาปบาปเหรอ ก็เพราะไม่รู้ไงว่ามันไม่ดีค่ะ เพราะว่าถ้ารู้ว่าดีก็จะได้ไม่ต้องเกลียดนะคะ เกลียดทำไม ไม่ต้องเกลียดหรอกค่ะ แล้วจะทำให้คนไม่เกลียดทำยังไง ก็ทำดีเท่านั้นแหละ แล้วคนมันจะเกลียดเนี่ย ถึงดีแค่ไหนเขาก็เกลียดค่ะ ชั่วแค่ไหนถ้ารักนะก็รักค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็คือเราจะต้องมีหลักก็คือทำดีของเรา แล้วใครจะเกลียด จะไปทำอะไรใครเขาได้ นะคะ ก็ตัวเองก็ต้องรักษาจิตใจให้ดีด้วย แล้วก็ ทำตัวให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจถูกอ่ะ เขาเกลียดก็เรื่องของเขา เราจะไปห้ามเขาได้ไง แต่ถ้าเราไม่พอใจหรือเราโกรธ เรื่องของเราแล้วค่ะ นะคะ เกลียดคือกิเลสคือขณะจิตที่ไม่ดี เป็นขณะจิตที่ทำร้ายจิตที่ดี ขณะนั้นจิตเศร้าหมองค่ะ และเป็นบาปด้วย แล้วเวลาถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจอะไรนิดหน่อยเนี่ย ไอ้ที่ไม่พอใจเยอะๆก็มาจากนิดหน่อยเนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะเยอะขึ้น แล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องหลายเรื่องเลยเรื่องบุญ นะคะ บุญก็คือความดี นะคะ กับกรรม กรรมก็คือการกระทำค่ะ ไม่ใช่ผลนะคะ น้องบอกผลอะไร แล้วมีกรรมไงก็เลยมีผลของกรรม และกรรมก็มีทั้งดีและไม่ดี จึงต้องได้รับผลที่ดีและไม่ดี ใครจะไปรู้ไหมล่ะว่าทำดีขณะนี้ค่ะจะได้ผลเมื่อไหร่ หรือว่าตอนนี้กำลังได้รับผลของอะไร แต่การได้ยินคำจริงคำดี ต้องเป็นผลของความดีแน่นอนค่ะ แล้วความที่เกิดการความเข้าใจในคำที่ได้ฟังขณะนั้นเป็นความดี นี่ชัดๆเลยนะคะ น้องสะสมมาดีจริงๆน้องซัมกับน้องซุงเนี่ยค่ะ เขาก็แบบสนใจนะ เขาถามด้วยแหละว่าหรอศึกษาธรรมะกับอาจารย์อะไร นี่อยากจะบอกว่าพระพุทธเจ้าเราเนี่ยแหละนะคะ แต่ก็แน่นอนค่ะ ก็มีอาจารย์ค่ะที่สอนก็ได้บอกน้องไปนะคะ น้องฉลาดมาก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็กดดูหาเลยค่ะ นั่นแหละคือผลที่จากการที่เขาฟังแล้วเขาเป็นประโยชน์ไง น้องบอกเลยว่าโหเขาเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าได้รู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้เยอะมากและน้องก็สนใจด้วยนะคะ เขาบอกเดี๋ยวเขาจะได้ไปฟัง แล้วเราก็เลยให้คลิปเราไปด้วย ว่างๆก็เปิดฟังนะ เดี๋ยววันนี้อาจจะมาทำคลิปน้องด้วยเนี่ย <laughs> นะคะก็เผื่อเปิดมาเจอก็ขอให้มีโอกาสก็ฟังธรรมะนะคะ แล้วก็กิจการร่ำรวย มีลูกค้าเยอะๆ แล้วก็เป็นคนดีซื่อตรงซื่อสัตย์ต่ออาชีพด้วยนะคะค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ